สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถยันม่าเข้ามาใหม่ค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่เมื่อวานค่ะคันนี้ เป็นยันม่า 39 แรงม้าค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 58 ค่ะลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน CMT ค่ะ ผานพวนสวยมากค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะลูกค้าใช้งาน 2,400 ชั่วโมงค่ะ สีท้ายเดิมๆ ยางสวยสีเส้นค่ะ ยางหลังประมาณ 90% ยางหน้าก็ประมาณ 80% ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ค่ะยันม่าคันนี้ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยค่ะลูกค้า เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลย คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นเกียร์ค่ะเช่นที่พวงมาลัยค่ะ รุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดหายันม่า 39 แรงม้าอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยเดิมเลยค่ะคันนี้เดิมๆเลย เครื่องยนต์แน่นมาก นี่ค่ะผานพวน CMT ค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ เป็นรุ่นยันม่า 39 แรงม้า จดทะเบียนปี 58 ค่ะ อยู่ทางร้านเรามียันม่า 39 แรงม้า 2 คันนะคะ ลูกค้ามีปี 55 แล้วก็ปี 58 ค่ะ ปี 55 ราคาจะอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ ส่วนปี 58 จะอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานให้ค่ะ พร้อมเก็บงานให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบกอง เช็คซีลสีล้อจุดรั่วซึมค่ะ ทางร้านเก็บงานให้ในราคานี้เลย ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะลูกค้า พายุเข้าขอนแก่นค่ะ ฝนตก ทางร้านขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ สมาชิกธกสสามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ทุกคันค่ะ ยันม่า39 แรง ทางร้านมี 2 คัน สวยทั้ง 2 คันค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังหายันม่า39 แรงอยู่สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะลูกค้า ถ้ามาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ 098-2601158 เลยค่ะ add ไลน์มาเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดร้านให้ค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แม่ค้าจะรีวิว ยันม่า39 แรงคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมค่ะ เดี๋ยวน่าจะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงร้านได้ 2 วัน เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิววิดีโอการทำงานของเครื่องยนต์ให้ชมกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรอบๆคันกันก่อน ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ไม่สะดวกมาชมรถมา test รถช่วงโควิดค่ะ สามารถโทรสั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้า มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ทางร้านก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ส่วนที่เหลือเก็บปลายทางได้ค่ะ กับจ่ายกับสไลด์ได้เลยค่ะลูกค้า ว่าช่วงโควิดระบาดลูกค้าไม่สะดวกมาชมรถค่ะ โทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้า ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดถนนเลยค่ะ ลูกค้าหาไม่ยากค่ะ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถยันม่า39 คัน 39 แรงม้า ปี 55 แล้วก็ปี 58 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถที่เข้ามาใหม่แล้วก็คันที่ยังไม่ติดจองเรื่อยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ